สวัสดีครับมาพบกับช่องชาปนก็แม่งวันนี้เรามาเล่น Minecraft one บ๊อกกัน เหมือนเดิม นะ นี่ ก็วันนี้เราก็มาทำอะไรดีนะครับ เราไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรดี เพราะว่า ตอนนี้ที่เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆคือการขุดนะครับ นี่ ฝนตกอีกแล้วนะครับ โอเคขุดต่อไปนะครับผู้ชม นี่ โอเคไม้ก็ต้องใช้ขวานแล้วก็นี่ ขุดต่อไปนะครับ โอเค โอ้โอเค มาดีโอ้ โอเค ดอกรั้วมาด้วย เอารั้วของเราไปนะครับผู้ชม โอเคพังแน่นอน อยากขุดเจอของดีนะครับผู้ชม พังแน่นอนชึบ โอ้ย ดือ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 ดึงดือ ดือดือเจออะไรเอ่ยผู้ชม อู้ของดีของดี ของดีมีราคา ของดีมีราคาผู้ชม มันมีราคาจริงๆ ดิง อ๋อ หิมะ ดึงดือนี่ได้มานี่มาด้วยชึบ อู้ หิมะชึบนี่ ได้หิมะมาฟรีด้วย นี่นะครับ โอ้พัง ชึบ โชะแล้วก็ ใช้ขวาน เจอของดีอย่างไวนะครับอุ้ย อุ้ยอะไรอะไรอะไร ตัวนี้แหละจะทำให้เราเดินช้า ระวังไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครเจอมันนะครับ เราเจอต้นอ่า ไอ้พวกที่เขาเรียกว่าน้ำแข็งนะครับภูเขาน้ำแข็ง โอ้ อือหือมี เราไม่กล้ายุ่งกับมันนะครับ ชึบ โอเค นี่ โอเคกดต่อไปเลยนะครับผู้ชม ชึบ อุ้ย นี่เจอของดีแล้ว ยก อีกแล้วอุ้ย เฮ้ยเราได้ของดีมาด้วย โอ้ของเต็มแล้วอะทำไงดีอะ ปึ๊บ อ่า ใส่กล่องเก็บของก่อน ชึบชึบ ชึบ นี่เราได้ดานูมาฟรีแล้วนะครับผู้ชม ดีใจมากๆได้ของฟรีมาแล้ว ค่ำแล้วนะครับผู้ชม อีกแล้วเจออีกแล้ว มาเจอกันอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้ว เจอไว้เลยนะครับโอ้ ต่อ โอเคนอนเลย ไปกัน ดูซิว่าจะเจออีกไหมนะครับ ตัวสร้างปัญหา โอ้โห มีอีกแล้ว เราว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยแต่เราฆ่าหมีมันตบเราแน่นอน เชื่อ ก็เอา ทำที่ขุดดีกว่าเราประหยัดนะอย่าให้ของดีพัง นี่แล้วก็ทำต่อไป น้ำแข็งก็ดีเหมือนกันนะ โอ้โห ไม่ตกด้วย นี่นี่ เออ นี่ต้องเอาดาบอันนี้ดีกว่า นี่ นี่เราได้ของดีมา โอเคของนี้ก็ช่วยมาด้วย ถ้าเจอ creeper ผมรีบวิ่งเลยนะ โอ้ โหเจอนี้ นี่เราจะเอาไปปลูกเราเจอแคมป์ไฟด้วย แคมป์ไฟของดี ชึบ โอเค นี่นะครับเราปลูกกัน ร้อยมันโตนะครับผู้ชม ก็บ้านเราก็เต็มไปด้วยสัตว์แล้วตอนนี้ อันนี้ต้องตั้งดีๆหน่อยนะครับอันนี้กล่องก็ตั้งตรงนี้นี่ไปตั้งตรงนี้เพราะว่าเราจะไม่ไปเหยียบมันนะครับ โอ้โหลาพีส โอเคขุดต่อไป นี่ชึบโอ้โหทอง ทองก็ใช้โอเค พอเวลามอนเตอร์อะไรมาเราก็ด่วนเลย นะครับ โอเคชึบ ก็อันนี้ชึบ โอเคไม้ก็ใช้ เราฟาร์มกันต่อไปนะครับ โอ๊ย ทำไมมันขุดเร็วอ่ะผู้ชม แปลกนะ มันได้มันทำปอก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 เลยนะครับ โอเคทาง ทำต่อโอเคอุ้ย ทำติดแล้วนะครับ โอเค โอเค โอ้ใบไม้ ใบไม้ก็น่าใช้นะครับ เนี่ยเนี่ยผู้ชมเห็นไหมมันขุดเห็นไหมนะ ขุดเร็วมาก ไปไปไป หมีสามตัวเลยนะครับโอ้โห หมีเยอะก็อันตรายนะ โอเค ชึบโชะชึบโอเค นี่นะครับเป็นพวกหมีนะครับหมีก็เราไม่รู้ว่าไปทำอะไร ดีนี่ แล้วก็ได้ของกินแต่ว่าโดนไฟช็อตนะ ที่เจ้าหมี ไปทำร้ายเรา แล้วมาเก็บข้าวก่อนดีกว่าเขาไม่ได้เก็บนานแล้วครับ เอา โอ้โห ของเต็มไวมาก ของเต็มขนาดนี้ก็ เก็บเหมือนเดิม ผมรู้แล้วว่าอะไรเต็มสุดคือพวกหิมะนะครับ ว่าทำไม ทำงานอะไรไม่ค่อยได้เลย เพื่อเก็บ ตัวพืชนะ โอเคเราก็เอามาเล็กไปให้ใส่ให้วัวอะไรต่างๆเพราะเรามี โต๊ะวัวเยอะแล้ว โอ้โห พอเปิดเดินปุ๊บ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  โอเคได้เก้า โอเค เก็บไปแบบนี้เลย เดี๋ยวสักวันก็โตเองนะครับ โอเคได้หกสิบสี่ก็ เยอะพอสมควรนะครับ โอเค เอาเตือนนี้ไว้ด้วยนี่โอ้โหได้เยอะมาก ปึ๊บปึ๊บ โอ้ วัวก่อน วัววัวตัวนี้ด้วยปึ๊บ โอเค ไก่ไก่มานี่ ก็ไปใช้ประโยชน์ด้วย โอ้เร็วโอเค โตไวๆนะ ลูกไก่ อ้าว แล้วทีนี้ผมกล้ามยังไงอะทุกคน โอเคก่อนนี้ โอเคนะครับผมกว่าจะขึ้นได้นะครับก็นี่นะครับเป็น อ่าพวกนี้นะครับก็นะไม่ได้เรื่องกับเพื่อนนะครับลืมนะครับ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ลา ไปก่อนนะครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ช่องจายพลด้วยนะครับ คลิปหน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย